สอง แอคชั่นครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการแกะรอย Sector หุ้นรายไตรมาสนะครับ โดยบริษัทหลักทรัพย์นะครับ กรุงศรีพัฒนาสินนะครับวันนี้เรามาในชื่อใหม่นะครับ วันนี้ผมณัฐพลคำนวณผลและพี่ก้อยมินทารัตยภาคนะครับ จะเป็นผู้ดำเนินรายการ กลุ่มที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่ม ICT นะครับซึ่งต้องบอกว่าภาพในไตรมาสที่
อืม
สี่ ไม่สดใสเลยนะครับ
อืม
ขาดทุนสุทธิเนี่ยประมาณ ห้าพัน ล้านนะครับ
อืม
แย่ลงทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q โดยแย่ลงทั้งกลุ่มของผมเองนะครับ ICT นะครับพลิกมาขาดทุนประมาณ สองพัน กว่าล้านจากไตรมาส สี่ ปีที่แล้วนะครับ มีกำไรประมาณเกือบหมื่นล้าน แล้วก็จากไตรมาส
อืม
สาม นะครับที่มีกำไรประมาณ หกพัน กว่าล้าน สาเหตุหลักๆเป็นเพราะว่า ทรู อี ครับ ทรู
อื
อี เนี่ยก็คือ True บริษัทเดิมเนี่ยแหละ
ม ถูก
เขามีตั้งค่าใช้จ่ายพิเศษนะครับในเรื่องของการตั้งด้อยค่าในเรื่องของ asset ที่เตรียมที่จะควบรวมกิจการกันกับทางตัว ดี แท็ก นะครับ มูลค่าตรงนี้เนี่ยโดยรวมจะอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ล้านบาทนะครับ
อืม
ตรงนี้ถ้าตัดรายการดังกล่าวไปต้องบอกว่ากำไรปกติก็ยังถือว่าค่อนข้างอ่อนแอนะครับสาเหตุหลักๆเป็นเพราะว่าค่าใช้จ่ายในเรื่องของตัวบริษัทตัว ทรู อี กับตัว ดี แท็ก เนี่ยยังมีค่อนข้างสูงเพราะว่าอยู่ในช่วงของ period ของการควบรวมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองตรงกันข้ามกันก็คือคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยก็คือตัว
อืม
ADVANC เนี่ยตัวทิศทางของผลการดำเนินงานในช่วง quarter สี่เนี่ยจะค่อนข้างโดดเด่นกว่านะครับสาเหตุหลักๆเป็นเพราะว่าเขาปรับกลยุทธ์พี่ก้อยเขาเขาไม่เน้นที่จะออกโปรโมชั่นที่เป็นแข่งขันราคา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นในแง่ของตัว อาร์ พี ยู improve ขึ้นนะครับ
อืม
ขณะที่ต้นทุนเองก็มีการปรับโครงสร้างพยายามจะใช้ดิจิตอลมากขึ้น ตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้ภาพ Q on Q เนี่ย ADVANC จะดูโดดเด่นที่สุดนะครับ
อืม
ส่วนของกลุ่ม Non Mobile ล่ะพี่ก้อยเป็นยังไงบ้าง ดูเหมือนว่าจะแย่เหมือนกัน
ก็ ใช่ถ้าเอาผลการดำเนินงานที่เป็นสุทธิเลยอะค่ะก็คือขาดทุน สามพัน ล้าน
โอ
จะบอกว่า
้
<laughs> คือเอ่อภาพของผลการดำเนินงานในในภาพรวมเองเนี่ยคงจะไม่ได้ต่างอะไรกับทางโมบายมากก็คือหลักๆมันเป็นเรื่องของต้นทุน
ครับ
คือถ้าถ้าแยกเป็น บี ยู ย่อยในใน non mobile เองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม เอส ไอ กลุ่ม Network Provider นะคะหรือว่ากองทุนพวก ไอ เอฟ ทั้งหลายกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานเองเนี่ย มันมีประเด็นเฉพาะตัวโดยเฉพาะขาในส่วนของตัวต้นทุนที่สูงขึ้น
อืม
มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้มีผลกระทบ ต่อผลการดำเนินงานนะคะส่วนตัวกองทุนเองเนี่ยต้องบอกว่าเขามีรายการ revalue asset หรือว่าเงินลงทุนที่อยู่ในตัวกองทุนเป็นผลขาดทุนในจำนวนที่เพิ่มขึ้น
ตัวไหนครับเนี่ยกองทุนไหนครับ
ทั้ง ดิฟ แล้วก็ทั้ง JASIF เลยนะคะหลักๆเนี่ยการ
ว้าว
revalue ตัว asset เนี่ยมันสะท้อนในเชิงของทิศทางอัตราดอกเบี้ยขาขึ้น
อ๋อ
ซึ่งมันมันเลยมีผลกระทบให้เขาต้องบันทึกด้อยค่า ตัวมูลค่ายุติธรรมของเงินลงทุน
ทรัพย์สิน
แต่ว่ามันเป็นรายการที่ไม่ใช่เงินสดนะคะ
ครับ
มันมีผลกระทบในเชิงของตัวผลการดำเนินงานในภาพรวม มันก็เลยทำให้ กลุ่ม non mobile เองเนี่ยดูเหมือนจะแย่ลง แต่ถ้าเราหักรายการพิเศษที่เกิดขึ้นดังกล่าวเนี่ย operation ของทั้งกรุ๊ปเองเนี่ยถือว่ามีกำไรนะ
อืม
กำไรประมาณสัก สี่พันหนึ่งร้อย ล้านนะคะ แต่ภาพของ year on year Q on Q เนี่ยยังคงเป็นทิศทางการลดลงประมาณสัก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q ซึ่ง
เหมือนกับโมบาย
<laughs> ซึ่งหลักๆมันก็คือเรื่องของตัวต้นทุนที่สูงขึ้นนะคะ
อืม
โดยปกติ Q สุดท้ายเนี่ยจะมีการ adjust ในเชิงของตัว cost ต่างๆเข้ามาเพิ่มเติม มันก็เลยเป็นตัวกดให้ผลการดำเนินงานเนี่ยดูไม่ได้สดใสมากนะคะ
อืม
ส่วน outlook quarter หนึ่งของปีนี้เราคาดหวังอะไรกันได้บ้างไหมคะ
เนี่ย อ่า ถ้าเป็นในกลุ่มโมบายเลยต้องบอกว่ายังคาดหวังไม่ได้ครับพี่ก้อย
<laughs>
หลังจากรวมกันแล้วก็คือกลายเป็นตัวบริษัท True ที่มาเทรดตั้งแต่ต้นเดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่ามันก็ยังเป็น
อืม อ่ะ
period ของการแบบเปลี่ยนถ่ายเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อาจจะยังเห็นอยู่ ไม่ ไม่แน่ใจว่าช่วง period เนี้ย เอ่อ ใครที่ใช้บริการของตัว True หรือ ดี แท็ก อยู่เนี่ยจะได้รับ เอส เอ็ม เอส ว่าเอ้ยสามารถไปใช้สิทธิพิเศษในเรื่องของการใช้
อ๋อ
เอ่อโปรโมชั่นต่างๆได้นะครับ
อืม
ตรงนี้เนี่ยแน่นอนนะครับเป็นช่วงของโปรโมทของการเปลี่ยนถ่ายกิจการเนี่ย
ก็ต้องมีต้นทุนเพิ่มขึ้น
ก็เลยอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายอย่างสูงอยู่นะครับ
อืม
ในฝั่งของตัว ADVANC เองก็ต้องบอกว่ามันจะเริ่ม เอ่อ มีประเด็นในเรื่องของการที่ความคืบหน้ามากขึ้นนี่เกี่ยวกับกิจการที่จะไป เอ่อซื้อตัว
ซื้อ อืม
แจ๊ส ไอ เอฟ หรือว่า Triple T Broadband รวมถึงเขาจะต้อง defend ในแง่ของตัว Market Share ของตัวเองนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าคู่แข่งเนี่ยก็มีศักยภาพเพิ่มมากขึ้นแล้วคราวนี้ก็ทำให้ในระยะสั้นเรามองว่า
อ๋อ อืม
เอ่อ ตัวภาพของทิศทางผลการดำเนินงานกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ดีมากนักนะครับ
อื
เพราะว่าถูกกดดันจากตัวขาของต้นทุน
ม อืม
คราวนี้ถ้ามามองในฝั่งของพี่ก้อยล่ะ Non Mobile คาดหวังการฟื้นตัวได้ไหม
ของ ของพี่ ได้ได้พี่ต้องบอกว่าเอาเอ่อแนวโน้มใน quarter หนึ่งของปี สองพันยี่สิบสาม นะ พี่ให้น้ำหนักว่ากำไรเนี่ยน่าจะเห็นทิศทางที่เติบโต year on year
โอ้ดีกว่าของผมนะเนี่ย
ต้องบอกว่า <laughs> year on year เพราะว่าปีที่แล้วมัน low base อะค่ะ
อ๋อ
ส่วนหนึ่งก็มันมีผลกระทบ ถ้าจำกันได้คือปีที่แล้วเนี่ยช่วงประมาณสักต้นต้นปีมันยังมีเรื่องการระบาดของตัวโอไมครอนใช่ไหมคะโควิด
โอ้ ใช่
อ่าก็จะมีผลให้ในแง่ของรายได้เองเนี่ยอาจจะยังรับรู้ไม่เยอะ เพราะว่าถ้าแบ่งเป็นแต่ละกลุ่มเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เอส ไอ เองเนี่ยต้องบอกว่า ทิศทางของการเซ็นงานในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาเติม backlog เข้ามาเรื่อยๆ มันจะมีการส่งมอบรายได้เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นทิศทางรายได้ year on year เนี่ยโตได้เราคาดหวังในเชิงของ ผลการดำเนินงานของ เอส ไอ เนี่ยจะดีขึ้นทั้ง year on year Q on Q นะคะ
ครับ
ส่วนตัว Network Provider เองเนี่ยพี่ยังคงให้น้ำหนักว่าน่าจะมีการฟื้นตัวละเพราะว่า คิว สี่ เนี่ยรายการที่เป็นต้นทุนส่วนเพิ่มเนี่ยมันเยอะมันค่อนข้างเยอะนะ
อืม
คิว หนึ่ง มันก็จะลดลงโดยธรรมชาติของของการให้บริการ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ภาพรวมของ quarter หนึ่งปีนี้เนี่ยพี่ให้น้ำหนักว่าน่าจะเป็นทิศทางของการเติบโตได้ทั้ง year on year Q on Q สำหรับกลุ่ม non mobile นะคะ
อือฮึ
แต่ตัวที่แต่กลุ่มที่ยังคงเป็น new high อ่าเป็น
สตาร์
new high แล้วกัน ก็ยังคงหนีไม่พ้นกลุ่มที่เป็น Digital Tech Consult นะคะ
อือฮึ
กลุ่มนี้เนี่ยเขาทำ all time high ในเชิงของตัวกำไรมาต่อเนื่องแหละ แล้วก็เขาคาดหวังในเรื่องของผลจาก inorganic เนี่ยได้มากขึ้นละ
ครับ
มันจะเริ่มเห็นจากบางบริษัทเนี่ยที่เริ่มเห็นบางส่วนใน คิว สี่ ปีนี้ก็จะเห็นเต็มปี เพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ
มันก็เลยจะเป็นภาพของกลุ่มที่ยังถือว่ากำไรเนี่ยยังเป็น new high ได้สำหรับ non mobile นะคะ
คราวนี้ภาพ Full Year มันจะดีต่อเนื่องไปยังไงบ้างเอ่ย
ถ้าเป็นทั้งปี สองพันยี่สิบสาม ในกลุ่ม non mobile เนี่ยพี่คาดหวังกำไรเนี่ยจะยังคงเป็นทิศทางการเติบโตได้ในอัตราที่ดีขึ้นนะคะ
ครับ
ตามประมาณการเนี่ยคาดว่าปีนี้กำไรโดยรวมของทั้งทั้งกลุ่มที่ศึกษาอยู่เนี่ยจะเติบโตประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ
อือฮึ
ปีที่แล้วต้องบอกว่าไม่ไม่เชิงเห็น growth อย่างมีนัยสำคัญ
ครับ
นะแต่ว่าปีนี้คาดหวังว่าจะโตได้ในอัตราที่ดีขึ้นนะคะหลักๆก็ส่วนใหญ่เนี่ยพี่ให้น้ำหนักว่าอย่างกลุ่มของ เอส ไอ เองเนี่ยกำไรปีนี้ก็จะถือว่าเติบโตได้ดีขึ้นนะจากปัจจัยในแต่ละตัว ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีปัจจัยบวกรายบริษัท อย่าง ILINK เองเนี่ยก็ได้มีการรับรู้รายได้จากโครงการใหญ่ๆเพิ่มขึ้นในปีนี้เต็มปีนะคะ
อืม
ส่วน Samtel ก็ได้ประโยชน์จากเรื่องของตัว Backlog ที่เซ็นเข้ามาแล้วก็จะรับรู้รายได้มากขึ้นในปีนี้นะคะของกลุ่ม Digital Tech Consult เองเนี่ยก็จะเป็นภาพของการเติบโตได้ดีทั้ง Organic แล้วก็ Inorganic นะคะ
อือฮึ
ส่วนตัว ไอ เอฟ เองเนี่ยถือว่ายังคงมีมีมีโมเมนตัมการเติบโตเรื่อยๆแล้วกัน
อือฮึ
ความสามารถในการจ่ายเงินปันผลสม่ำเสมอ แต่ว่าประเด็นของ ไอ เอฟ เองเนี่ย JAS ไอ เอฟ ยังคงเป็นประเด็นที่อาจจะต้องติดตามในเรื่องของความคืบหน้าดีลที่ ADVANC เขาซื้อ สาม บี บี รวมทั้ง JASIF ด้วยนะคะ ต้องบอกว่าณราคาปัจจุบันเองเนี่ยถือว่าค่อนข้าง underperform เพราะว่าพี่ให้น้ำหนักว่าตลาด concern ถึงเรื่องของดีลจะ delay ในกรณีที่มันดีล
อือฮึ
delay เกินกว่าการจ่ายเงินปันผลในงวด คิว หนึ่ง ของปี สองพันยี่สิบสาม สำหรับตัวกองทุนเนี่ยมันจะถูกหักออกจากมูลค่าของการซื้อที่ ADVANC ประกาศซื้อหน่วยที่ แปดบาทห้าสิบ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นราคา JAS ไอ เอฟ ณ ปัจจุบันเนี่ยพี่ให้น้ำหนักว่ามันสะท้อนความเสี่ยงตรงนี้แล้วนะคะแล้วก็ แต่ว่าในเชิงของเงื่อนไขการจ่ายเงินปันผลอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้เป็นเป็นประเด็น concern นะก็ถือว่ายังคงจ่ายเงินปันผลสม่ำเสมอของ ไอ เอฟ เองเนี่ยผลตอบแทนเงินปันผลก็จะอยู่ระดับประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ดิฟ แล้วก็กองทุน JASIF เนี่ยก็อยู่ที่ระดับประมาณราวๆ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์
ก็คือถ้าเป็น ไอ เอฟ เนี่ยก็คือขายในแง่ของ yield แต่ถ้าเอ่อ
ใช่ค่ะ
star จริงๆสำหรับตัวกลุ่ม non mobile เนี่ย
ก็ต้องเป็น Digital Tech Consult
อ่าฮะ top pick ในกลุ่มนี้คืออะไรครับพี่ก้อย
BE8 นะคะ Target Price ที่ หนึ่งร้อย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือพี่ยังชอบเป็น ILINK นะคะ ที่ Target Price ที่ สิบ บาท สามสิบ ILINK นี่ต้องบอกว่า valuation ถือว่าค่อนข้างถูก แล้วก็ปีนี้กำไรคาดหวังได้ในอัตราการเติบโตที่สูงขึ้นแหละถ้าเทียบกับปีที่แล้ว
คราวนี้กลับมาในกลุ่ม mobile บ้างว่าภาพ full year เนี่ยต้องบอกว่าเห็นคล้ายๆกันนะครับเราคาดว่าน่าจะเห็นการฟื้นตัวในในระดับที่ค่อนข้างสูงเลยก็คือประมาณ
อืม อืม อืม
สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วที่
โอ้สูงนะ
drop ไปลงไปประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
<laughs> อ๋อกลับมา
ก็หลักๆมาจากฐานต่ำนั่นแหละครับพี่ก้อย
<laughs>
เอ่อโดยเอ่อ Key Driver หลักๆมาจากอะไรต้องบอกว่าเราให้น้ำหนักการฟื้นตัวเนี่ยหลักๆอยู่ในช่วงของครึ่งหลังเป็นหลักนะครับ
อืม
เอ่อ Key Driver แรกถ้าขาในของขาของรายได้เนี่ยแน่นอนก็มาจากสัดส่วน ห้าจี ที่จะเพิ่มมากขึ้นปัจจุบันเนี่ยเอ่ออยู่ที่ราวๆประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ณ วันนี้เนี่ยมันมี pattern ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
อืม
แล้วก็ข้อดีอันหนึ่งก็คือไอ้ตัวแพ็กเกจ ห้าจี เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงมากกว่า ค่าเฉลี่ยนะครับประมาณสิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อันที่สองคืออะไรภาวะการท่องเที่ยวที่ดูดีขึ้น
อืม
นะครับภาวะการท่องเที่ยวที่ดูดีขึ้นเนี่ยมันก็เลยทำให้รายได้ที่เป็นการโทรระหว่างประเทศเนี่ยก็จะมีแนวโน้มของการฟื้นตัวสุดท้ายแล้วก็คือในเรื่องของตัวโครงสร้างธุรกิจที่ หลังจากที่ True กับ ดี แท็ก รวมกัน แล้วก็เหมือนเริ่มจัดการหลังบ้านได้มากขึ้นแล้วเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเห็นในเรื่องของตัว โปรโมชั่นราคาที่จะเข้าสู่ภาวะที่สมเหตุสมผลมากขึ้นซึ่งต้องบอกว่าณวันนี้เนี่ยก็เริ่มเห็นสายบวกอ่อนๆแล้วว่าเริ่มเห็นการปรับราคานะครับในบางแพ็กเกจนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามองว่าพวกนี้จะส่ง
อืม อืม
benefit จริงๆเนี่ยก็คือในช่วงกลางปี ถึงครึ่งปีหลังเป็นต้นไปนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าไปมองผนวกกับตัว True เองนะครับที่เราคาดหวังในแง่ของตัว Synergy ที่จะเข้ามาในช่วงปลายปี ซึ่งเรามองว่า Synergy ที่เกิดขึ้นจากดีลเนี้ยอย่างน้อยๆก็ประมาณ ห้าพัน ล้านต่อปี
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าทำได้ดีกว่านี้หรือว่าเขามีการเปิดเผยตัวเลขที่ค่อนข้างชัดเจนกว่านี้เนี่ยก็อาจจะเป็น upside ได้เนี่ยก็จะทำให้ส่งผลบวกนะครับต่อภาพอุตสาหกรรมนะครับทั้งในช่วงปีนี้แล้วก็ในอนาคตเนี่ยจะดูดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมองของเราถ้าเป็นกลุ่ม
อืม
mobile ก็ยังคงมองบวกในฝั่งของตัว long term short term อาจจะเฉยๆหน่อย
อืม
อาจจะยังไม่ได้เด่นเท่าไหร่นะครับ สำหรับ หุ้น top pick ในกลุ่มนี้เนี่ยเราเลือกเป็น ADVANC เพราะว่าโครงสร้างเนี่ยแน่นอนเมื่อเหลือผู้เล่นน้อยรายนะครับคนที่จะได้อานิสงส์เยอะหน่อยเนี่ยก็คือคนที่มีฐานลูกค้าที่ครอบคลุมนะครับแล้วก็โอกาสในการเติบโตไปหา S curve ใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นตัวต่อยอดอีกอันหนึ่งเหมือนกันเพราะว่า
อืม
ADVANC เองเนี่ยก็อยู่ระหว่างการทำดีลในแง่ของการที่จะไปซื้อ สาม บี บี แล้วก็ตัว Triple T เอ่อตัว แจ๊ส ไอเอฟนะครับรวมถึงตัวเอ่อ
ไอ เอฟอืม
ADVANC เองเนี่ยก็อยู่ระหว่างการที่จะไปขยายธุรกิจในฝั่งของตัว Data Center รวมถึงแนวคิดในเรื่องของการจับมือกับทาง
อืม
เค ที บี ที่จะทำตัวเอ่อ Visual เอ่อตัว Bank นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเอ่อเรามองว่ามันจะเป็นตัวต่อยอดในแง่ของตัวการเติบโตในระยะยาว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ ADVANC เราจึงชอบมากสุดในกลุ่มนี้ให้ Target Price อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสอง นะครับก็อันนี้เป็นภาพโดยรวมนะครับของกลุ่ม ICT ที่วันนี้เราสองคนมารายงานนะครับขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ติดตามต่อ อี พี หน้าว่าจะเป็นประเด็นในหุ้นกลุ่มไหนนะครับก็วันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ